บัดนี้จะได้กล่าวถึงผู้บ่าวมาจำศีล เบาแห้งเขาสีได้ยินมาจำศีลกะหำบ่ลางมาจำศีลกะหำบ่ลาง
ลางอยู่แต่มันบ่ดอนจนว่าออกหอนเทียดจังได้
อย่างนี้เอาโซดาไฟ ล้างลงไปให้หลอนแกกแทรกล้างลงไปให้หลอนแกกแทรก
ผู้หญิงปากประแดกมาบอกสแตกเอียงไปทั่ว บ่เสียรอกยามาตัว ล่างไปทั่วใครหำสิขาดล่างไปทั่วใครหำสิขาด
ขาดโลดเคยบ่เสียดายบ่มีความหมายเจ้าอย่ามาโวยคอยเสียได้แต่คุย
ก่อนนี้ก่อนเชิญฟังก่อนโดนนางพิมพา ปางเมือสีทัตถา จากพิมพานี่ไปบู
โอ้ บัวมาบวชทักบวชแน่แต่ว่ามันแถวออกบวชสมองมันติ
พิมพาแสนเจ็บปวดเลยหาเก็บขวดเลยขนมไข่ที่กิน
โอ้ยอีหามเอ้ยสารพันบ้านมึงที่หาเก็บขวดแรกขนมไข่ขี้เกียจ
มองจะยู่หรอไข่เดี๋ยวเนี่ย
เป็นหยังเป็นหยัง
น้ำท่วมยังวะ
ท่วมอยู่หน้าเจ้าบ่
หน้าบ่ท่วม
ท่วมอยู่โรงเรียน
โรงเรียนกับบ่ท่วม
อ่าท่วมอยู่ตลาด
บ่
ท่วมอยู่ใสเยี่ยว
ท่วมอยู่โอ่งนั่นน่ะ
หากคุณเลือกสีผิวได้ คุณจะเลือกสีดำหรือสีขาว
เลือกสีผิวได้ ถ้ามันเกี่ยวอะไรกับนางงามปะ <laughs> ถ้าข้าพเจ้าเลือกสีผิวได้ อยากจะได้สีดำ
จ้ะ
เพราะว่าสีดำนี่เป็นสีแห่งความอมตะ
จ้ะ
สีแห่งความมงคล
จ้ะ
และสีของสัตว์ประเสริฐอันหนึ่งที่เป็นสัตว์มงคลของชาวลาว
ค่ะ
สัตว์ตัวนั้นเป็นสัตว์ที่ให้เกิดเข่าได้กิน คือสีของควาย เอา โหมันอย่าง กระสีดำมันเป็นสีของ